เพื่อนๆคะ ช่วงวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเป็นวันแรกของเดือนนี้นะคะ เดือนมีนานะคะ ดูสิคะ ดอกไม้เห็นไหมคะ พอเริ่มเดือนนี้ ดอกไม้ก็เริ่มจะออกแล้วนะคะ ความสวยงามก็เริ่มจะมาปรากฏแล้วนะคะ หายหนาวแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ป่าสตรอเบอรี่ของพี่ภานะคะ เพื่อนๆจ๋านี่คือต้นสตรอเบอรี่นะคะ มีอยู่หลายต้นเลยนะคะ แต่บางต้นก็ยังไม่โผล่พ้นดินเลยนะคะ นี่คือดอกดินนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆจ๋า เป็นความสวยงามของเขามากเลยนะคะ ตรงนี้พี่ภาจะ และพี่ภาจะมีเห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้ามองออกไปตรงโน้นนะคะ มองเห็นอยู่นั่นคือต้นดอกดัฟโฟดิลนะคะ เดี๋ยวสีเหลืองๆก็จะโผล่เต็ม เดี๋ยวพี่ภาจะเอามาอัปเดตให้นะคะ ส่วนตรงต้นโน้นตรงปลายนิ้วพี่ภานั้นคือดอกบลูเบลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหม ดอกสีขาวๆนี้ก็จะขึ้นมา พอเขาขึ้นสักพักหนึ่งนะคะ จะอยู่สักเดือนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะยุบตัวไปนะคะ แล้วปีหลังเขาก็จะกลับมาอีกนะคะ บางคนเขาก็จะเรียก snowdrop นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนตรงปลายๆของเขานะคะ จะตรงปลายๆของเขาจะช้อยย้อยลงมานะคะ เหมือนกับเขาหักแต่เขาไม่ได้หักนะคะ คือ snowdrop นะคะ When start early spring, look, everything would come back up to show how pretty they are. They ready for the good weather นะคะ ถ้าทุกคนเห็นท่าพี่ภาถ่ายนี่จะขำนะคะ พี่ภายืนอยู่ในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของรั้วบ้านพี่ภานะคะ ตรงนี้มันเป็นตรงที่พวกต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่ภานะคะ วันนี้ก็สิ่งละอันพันละน้อย พี่ภาพามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ นี่คือ snowdrop นะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกดอกดินนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ